อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โหกินโชว์เลยกินโชว์เลย โอ้โห
สวัสดีค่ะไดโว
วันนี้น้องดาริน มีภารกิจอะไรคะ
ฮะมีใครอะ กินมาตามหาไอใจ กินปลาดอนนี่ค่ะ
ดารินจะพาเพื่อนไปหาไอศครีมปลาดอลลี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นตามน้องดารินไปเลยค่ะ ไปเลย เอ๊ะเรามาที่ไหนกันน่ะลูก
ที่เซเว่น
อ๋อมาเซเว่นเหรอคะ เอ๊ะจะมีไหมนะ ฮะอยู่ตรงนี้เหรอลูก ไอศครีมปลาดอลลี่เป็นไอศครีมรสใหม่ของ ไอติมวอลใช่ไหมลูกไหนเราลองมาดูกันเลยมีไหมมีไหมมีไหม ไหนลองดูซิลองดูซิจะมีไหมนะ
แม่ไม่เห็นอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็น
ไหนลองดูซิ
ไม่เห็น
ฮะ มีไหมมีไหม
พ่อแม่เจอแล้ว
เฮ้ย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  ไหนดูหน้าเด็กเจอหน่อยสิ
ไม่ได้
ดีใจไหมดีใจไหม เดี๋ยวแม่หยิบให้เดี๋ยวแม่หยิบให้
ไม่ถึงอ่ะ
โอเค ว้าว ออกมาแล้วไอศครีมวอลปลาดอลลี่ไป
แล้วก็ไปจัดการยักษ์ด้วยนะคะ
ไปจัดการอะไรนะคะ ไปจัดการอะไรคะ
ไปตายนี่เลยค่ะ
ไปจ่ายเงินเลยค่ะ โอเคไป
รีวิวอะไร
ใส่เงินเลยค่ะ15 บาท ดารินมีตังค์ปะคะ
มีใครอยู่ในกระเป๋า
เงี้ยว อุ๊ยแม่เอาตังค์มาเปล่าใส่ที่เลยค่ะ
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย เอาตังค์ทอนด้วยค่ะ
การยังมีอยู่ที่หลัง
<laughs>
รีวิวเหรอ
รีวิวค่ะช่องน้องดารินเวิร์ค่ะ
ดารินเวิลด์
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครตั้งชื่อให้เลย
<laughs> ขอบคุณค่ะเลยลูก ขอบคุณค่ะ ไป
ตังเยอะ
โอ้ ตังเยอะเลยใช่ไหมลูก ไป
ให้ตังเยอะกว่า
ไหน นิน ฮะ เดี๋ยวเราไปชิมกันใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไอติมนี่มันละลายได้นะคะ
เนาะ โอเคค่ะ ไป อ้าว งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
ข้างในจะเป็นไงก็ไม่รู้มันเย็นมาก
มันเย็นมากเลยไหนโชว์ให้เพื่อนดูปลาดอลลี่หน่อยสิ โอ้ ไหนดูสิ สวยมากเลยค่ะ นี่ มันเป็นรสอะไรอะลูก
ฮะ
เป็นรสอะไรคะ ไหนดูสิ อ๋อ มันเป็นกลิ่นบับเบิ้ลกัมและวานิลาค่ะ อ่ะ
เพื่อทำ
อ้าวมา
แกะไม่ได้
อ้าวแกะไม่ได้มา ให้ย่าช่วยแกะ <laughs>
มีนกด้วยค่ะ
มีนกด้วยเหรอคะ
มันจอดเอง
ว้าว
น่ะ
อุ้ยปลาดอลลี่จริงๆด้วยค่ะ ไหนดูสิ โอ้ ในเรื่อง Finding Dory นี่นา อ้าว อ้ำเลย จะอร่อยไหม เป็นไงลูก หืไหนบอกเพื่อนๆซิรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ เป็นไง
เหมือนรสสตรอเบอรี่
เป็นรสสตรอเบอรี่เหรอลูก อ๋อ แล้วมันหอมไหมคะ หอมมากเลยเหรอ ไหน แม่ขอดูใกล้ ไหน อ่ะ ให้เพื่อนๆกินบ้าง อ้าว
แม่จะไม่
อ๋อ ให้แม่กินด้วยมา มันก็กลิ่นเหมือนแบบฟรุตตี้เนาะ เหมือนฟรุตตี้นะ อร่อยไหม อร่อย เป็นไง อร่อยที่สุดเลย
ในปาก
โอ้โห น้องดารินอร่อยใหญ่เลย อร่อยมากไหมคะลูก อร่อยมากไหมคะ อร่อยเนาะ หนูซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
เซเว่น
ซื้อมาจากเซเว่นเหรอคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกินก็ไปซื้อได้ใช่ไหมคะ ราคาเป็นไงลูกแพงไหมคะ ไม่แพงเนาะ 15 บาทเท่านั้นเอง อร่อยมากเลยอะ โอ้โห กินโชว์เลย กินโชว์เลย โอ้โห โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยว น้องดารินขอตัวไปกินไอติมก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ให้น้องดารินด้วยนะคะ บ๊ายบาย